เอาม่วนปูม่วน
ปูขอโชคขอลาภในเด้อปูเด้อโปรดภายลูกหลานแน่
มาขอโชคเสียวันที่16เมษายนล่ะปู่เอ้ย
ก็ได้มีเงินเล่นสงกรานต์แน่เจ้าค่ะปู
อันนี้ผู้ที่เขียนเลขให้
เอา
โอ้สิเขียนให้รวดตัวนี้
โอ้ยปูคือสิเขียนให้เร็วเถอะเนาะปูมาหยังแน่เนาะลูกหลานบ่ทันได้ถามอยู่แหม
ปู
ว่างเด้อ
ปูนิมนต์ปูนี่สอปู
ออกบ่ล่ะฝนออกพี่ดอกเนาะ
แน่
นี่รูปข้างแล้วนะ
ข้างแล้วบัดนี้
ข้างแล้วบาทที่นี่เอาตัวใดนะครับ เบิ่งคักๆนะครับเด้อ
เบิ่งน้ำปูบัดนี้
เบิ่งน้ำปูคักๆนะครับ
สงสัยอะไรนี่
อันนี้หนึ่งเด้อ
หนึ่งบ่
อันนี้หนึ่ง
ครับ
นะครับเอา
หนึ่งคือเจ็ดเถอะเนาะปูเนาะหนึ่งนี่เนาะ
หนึ่งก็คือหนึ่งอะล่ะไปก่อน
หนึ่งนั่นละหนึ่งละหนึ่งก็คือหนึ่ง
คือหนึ่ง
หัวมันเป็นหนึ่งอยู่แล้วเนาะ
ห้า
หนึ่งหานะครับ
หากลับหลังแล้วเด้อพี่น้องเอ้ยบาดนี้
บาทนี้
ปูก็ให้เป็นปัญหาเถอะเนาะ
หนึ่งห้าศูนย์
โอ้150
150นะครับเด้อปูเพิ่นให้หนึ่งหา
วงกลมไปเลย
วงกลมไว้เลยนะครับเนาะ
พร้อม
คือปูดำนะครับ
ปูดำว่าซั่น
50
ปูดำ150นะครับ
ว่าต้องเขียนใส่ใบไม้ให้
ปูอันคือบ่เขียนใส่อันกระดาษจังสีมันจังสีซัดแหมปู
ว่าเพิ่นเขียนใส่
ขนาดผู้ที่เขียนในกระดาษ
บัดนี้ปูเขียนใส่กระดาษเด้อปูนิมนต์ปูชัดๆตัวใหญ่ๆเด้อปูห้า
ศูนย์
ห้า
ห้า
เอา
สาม
สามสี่
สาม
503
503นะครับ
โอ้ปูคือเขียนเป็นปริศนาเนาะบาดนี้พี่น้อง
เขียนใส่ใบไม้501
10 105
105
บาดมาเขียนใส่กระดาษ50และว่าเลข3นี่ที่มันเป็นปริศนาบาด
ซั่น
เราเห็น505แต่เราว่า503
แม่น
อยู่ใบไม้มันเลขหยังเนาะปูลูกหลานคือบ่ฮู้จักเนาะเอาแห้งๆให้ลูกหลานฟังกันเด้อปูที่อยู่ใบไม้เขียวๆหั่น
ห้า
หาหยังเนาะปูคือได้ยินแต่หาเนาะอยู่ใบไม้
150
150
นะครับ
มันจะเขียนในสองตัว
โอ้บัดนี้สองตัวสองตัวล่าง
8
0
80
ห้า
เอาสิเขียนให้สองตัว
สองตัวก็ได้สาม
805บัดนี้แห้งงาม
เอา53กับ3เท่าไหร่ครับ805
แต่ว่า05นี่ถูกหรอก
เติมเป็น 105
เน้น 05
105 505
505 805
805 05นี่มาถูกหรอก
ปูคือเขียนให้ลูกให้หลานหลายตัวแท้เนาะงวดนี้เนาะ
นี่ผู้เขียนได้ซื้อนี่
ปูเขียนซื่อ
ย่ำปูย่ำ05นี่สามรอบแล้วดิครับ
อันนี้ผู้ย้ำให้ซื้อนี่ผู้เขียนให้สองตัว
ๆ80
80ค่ะ
โอ้ปูย่ำหา
ห้าปู่ย้ำห้าให้นะครับ
ที่แรกก็มี105
ปูคือเฮ็ดให้ลูกหลานคิดหนักแท้เนาะบาด
05 03
80กับ15ดิบัดนี้
อันนี้ผู้เกี่ยวอันนี้นี่
80
ปูไปขีดลัดไว้
เอาวงไว้เลยครับ
โอ้ 80
80 วงไว้ครับ80
อันนี้ผู้เขียนให้ซื้อกับลูกหลานจำบ่ได้
โอ้ย่านลูกหลานจำบ่ได้
จำบ่ได้
ปูย่านลืมหา
ปูมันเด้อปูมันเด้อบัดนี้
เอามุ่นแล้วบ่ปู
แม่น
ปูสิไปแล้วเตี้ย
ปูดำนะครับมานั่งขาโดนแล้ว
โอ้ก็ดีเฝ้าแต่ปู
ปูดำเมื่อยแล้วโอ้เอาเอาเอาปูนั่งเมื่อยแล้วว่าซั่น
คือเก่าน่ะปูก็สิ
เหยียบไว้
มาแล้วปูนี่เหยียบกระทืบไปให้หมดไปใส่บ่ได้ว่าซั่นปูแล้วว่า
อืมอืม
อืมเอา
เอา
อืม
เต็มเต็ม
อืม
หนึ่งหานี่ย่านเรื่องว่าซั่น
อ่ะม่นม่นปู
ม่วนเด้อปูบัดนี้ปู
เจ้าค่ะปู
ปูบ่เห็นปูขาวเนาะปูขาวมาไป
มาแล้วครับปูขาวมาแล้ว
โอ้
นี่ปูดำปูมานั่งขาโดนแล้ว
ปูมันเด้อ
นิมนต์ปู
ตอนนี้ม่อนต์ปู เอาไปแล้วบาทที่ไหนเอา
น้ำกิน
ปูไปแล้วนะครับ
ปูพักผ่อนซะก่อน
ก่อนสะก่อนเด้อปูบัด
ล่างปูเพิ่น
เนาะปูนี่เนาะตั้งกล้องมาท่านเลย
เป็นเลขของปู่ดำนะคะ
ปูแล้วก็บาดนี่
ปูนาค
ปูนาค
ค่ะ ต่อไปก็เป็นเลขของปู่นาคนะคะ
แม่น
เอาครับปูนาคมาลงบาทนี่เอา
มาแล้ว
โอ้ยจังไดเนาะปูเนาะคือมีแต่บาทนี้มาฮอดแล้วนะ
มาหอดเมื่อย
ปูก็นั่งขา
เศร้าเมื่อยบ่ปู
แม่น
ๆเอาปู
ปูขี้หยังมาเนาะปูมื้อนี้
เอาเร็ว
ปาด
ปูหอมา
เหาะมาเลยตัวปูนาค
หอมาจนเมื่อยเนาะ
ปูคืออยู่สิอยู่ไกลแต่เนาะปูอยู่ไสเนาะ
หอมาแต่ใส่ปูหอมาแต่เมืองใดเนาะ
ได้ทำแล้ว
โอ้ในผับ
หอมาแต่ในถ้ำ
ได้ทำเมืองบาดาล
ทำเมืองบาดาลนะครับ
เอามื้อนี้สิมาโปรดภายลูกหลานบ่ปู
แม่น
ปูเอาตรงๆเด้ออย่าให้ได้ตัดเลนเด้อปูเด้อสาธุสาธุมุนมุนมุนจ้าปูมุน
ยังบ่ทัน
เขียนเลข
โอ้ปูสิเขียนแล้ว
แม่นผู้ที่ได้ฟ้าไป
สิเฝ้าไป
ผู้ที่ได้ไป
ให้พ่อลูกหลานปีใหม่บ่ปู
ใจอยู่
ปีใหม่ไทยสงกรานต์นะปู
ปีใหม่ไทยดีเนาะปูรู้ดีละปูน่ะ
ผู้ที่ไปเฝ้าท
ปูไปเฝ้า
ปูจะไปเฝ้าถ้
โอ้มีสมบัติหลายบ่เนาะปูในถ้ำคือสิได้ไปเฝ้าเนาะบาดนี้เหรอ
ำมีหลายแล้ว
โอ้
โอ้ยได้เอามาแจก
เอาว่าปวดว่า
อายุเท่าไหร่ปู FC เพิ่นถามค่ะ
ปูนาคเฒ่าแล้วไปเนาะ
เขาจะได้เท่า
อายุเท่าไหร่จ้า
11 ปี
11 ปี
โอ้
11 ปี
ปูนาคอายุ11 ปีหนึงตัว
ปูนาคยังหนุ่มๆอยู่ตัวนี้ยังเป็น
นี่แหม นาคน้อยตัวนี่แหมคือเป็นปูเนาะบาดนี้เนาะปูน้อย
ำปูนาคอายุ11 ปีนะครับเนาะ11 ปีเพิ่นกับ11 ปีเฮาเนี่ยบ่คือกันนะครับเด้อ
มันคนละภพเนาะค่ะ
จักศตวรรษบุนี่
พี่น้องที่ก็ใส่วิจารณญาณด้วยค่ะเด้อ
ปูสิมาให้โชคแล้วครับพี่น้องปูสิให้โชคเราจะไปเฝ้าทำอีกเนาะปูเนาะ
อ๋อ
ว้าว
มีผู้ล่ออยู่ถ้ำบ่ปู
มีผู้สาวติ
สมบัติก็สิหลายเนาะปูที่ทำนี่เนาะ
หลายแล้ว
หลายมาปู
หลาย
ผู้สาวหลายบ่ปู
หลาย
ปูงามบ่
งามแล้ว
โอ้คันบ่งามปูก็บ่เอาเนาะ
สัมพ่อสิเฝ้ากลับแล้วเนาะโอ้ย
ผู้กลับกันเด้อ
เอา
บ่ได้เขียนเลขเลย
ท่านเขียนเลขให้ลูกให้หลานอยู่แม่ปู
คือว่าจังสั่นเนาะบัดนี้ปู
ว่าท่านได้ให้สมบัติลูกหลานแหม
เขียนเลขให้มาเอามากระดาษ
ให้พ่อลูกหลานใส่ปีใหม่ได้อปู
ให้พรขอพรปูน้ำเด้อ นี่จ้า
ขาวกระมาแล้วปูดำกระมานี่กับปูนาคครับนี่
ปูขาวมาแล้ว
ได้แล้ว
มาแล้วปูนา
ปากกาให้ปูในเด้อปูหูจักบ่เนาะปากกาเนาะ
ก็มีเขียนบอกเลยติ ฮะ นี่ติ
ปูเพ่งอยู่
เอาที่เลขกันมา
จะตัวงามใหญ่ๆได้อปู
0นะครับปูขาว35083ครับปูดำ503เขียนใส่ใบไม้150
ศูนย์
เขียนนะครับศูนย์มาแล้วครับ
0 15นี่เขียนให้ซื่อๆ
นะครับปูสามองค์ครับ
ครับ 15
ศูนย์มาแล้วนะครับ
เด่นๆก็คือ50แหละครับพี่น้องเพราะว่าปูเขียนดูหลายครับ
กับหลัง
013
อีกแล้ว
013
013อีกระบบปู
หนึ่งหือตัวยังปูอยู่ทาง
หนึ่งกับสามหันหน้าหากันเนาะ
กลาง
หนึ่ง
โอ้1013
ตัวที่สองเนี่ยปูตัวไหนเนาะตัวสองหนึ่ง
สาม
ตัวที่สองไหมครับปู
0 013
013นะครับ
สาม
013นะครับนะเอาจดนะครับ
เลขบ่มักกัน
เอาไว้นะคะ
มันนี่ก็1 0บ่มัก
013
อย่าว่าบ่มากเด้อค่ะ
โอ้ย
ผมมันเด้อผู้ที่ไปเฝ้าท
เอาปูให้บ่ให้สองตัวบ่ปู
ำเอาสองตัวดิ
ครับ
ปูเปล่าอยากกลับก็ทำเลย
อันนี้ปูขาว
มีดีหยังเนาะ
ปูนี่ปูขาวติ
เป็นห่วง
ปูนาคครับ มาตาบาดาล มาตาเมืองบาดาล
มานี่ติ
ครับ มาตาเมืองบาดาล
มาแต่ทำบาดาลสิเฝ้ากลับมาทำมาท่าน
สมบัติหลาย
ค่ะไปโดนแล้วค่ะ
แล้วพ่อว่าอยู่เห็นนาคน้อยบ่จะมาได้ไหม
สอง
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 ศูนย์
อ๋ออันนั้นว่ามันแปดไว้ทั้งหน้าให้บ่ได้เขียน
สอง ศูนย์
ไม่ได้เขียนเดี๋ยว
มันออกมาจากอันเก่า
ศูนย์สิมาเกือบทุกองค์
แม่นค่ะศูนย์มาแรง
สองศูนย์
คือศูนย์เนาะ
ครับ
ศูนย์มาแรง
ปูมันเด้อ
ขอพรก่อนปูก่อนสิกลับนั่นเพราะว่าปีใหม่สงกรานต์แล้วปู
ปูใหญ่พ่อเด้อ
จ้าปู
ให้สุขภาพแข็งแรง
สาธุ
สาธุ
สา
ให้มีเงินไหลมา
สาธุ
ไม่ปูคือให้พรสั่นเถอะเนาะลูกหลานรอฟังอยู่ดิเดี๋ยวนี้
ไหลมาไหลมาครับคุณล่ะครับ
ไหลมาให้สร้างบ้านให้สร้างวัดสร้างว่า
สาธุ
เอาสำนีละ
สา
สาธุนิมนต์ปู่
นิมนต์ปู่
อ๋อปูเพิ่นสิเป่าให้ระบาดที่นี่
013
ไปแล้วนะครับ
ปูเพิ่นสิเป่าอ๋อ
เนาะ
013กับ20สิ
เอาเหยียบ
เหยียบเหยียบนี่นี่นี่นะครับเนาะ
มาแต่ตอนปูเหยียบไว้นี่
สามปูแล้ว
นะครับ
ไปไปนะ
นิมนต์ปู่
นิมนต์ปูสาธุสาธุนะครับเนาะ
ปูก็ไปแล้วครับพี่น้อง
ปูก็ไปแล้วเด้อครับเด้อ
สามพระองค์แล้วครับ
ปูมาถ่ายอยู่แต่เศร้าว่าสั่นทั้งสามปู
ปูขาวปูดำปูนาค
ครับปูขาวปูดำปูนาคแต่ละปูก็ให้แนวทางมา
ค่ะเดี๋ยวเอดวินมาสรุปตัวเลขของปู่ขาวให้ชมกันอีกครั้งหนึ่งนะคะ ค่ะปู่ขาวก็350แล้วก็83นะคะ ของปู่ดำ503แล้วปู่เขียนใส่ใบไม้ก็150นะคะแล้วก็มี80 15แล้วก็ปู่นาคนะคะ ปู่ที่มาลงองค์สุดท้ายเป็นปู่นาคนะคะ ให้01320นะคะ ค่ะก็รับชมรับฟังเพื่อความบันเทิงเพื่อความสนุกสนานเท่านั้นเนาะค่ะ ก็อย่าไปคิดมากอย่าไปซีเรียสกันนะคะ ก็ชมไว้เป็นแนวทางเนาะค่ะ ทางช่องก็ตะเวนหาแนวทางเด็ดๆดีๆ ให้ FC และผู้ชมได้ชมกันนะคะ ค่ะยังไงก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้กับทางช่องของเอดดาพารวยด้วยนะคะ ค่ะสำหรับคลิปนี้ขอขอบคุณ FC ทุกท่านที่เข้ามาติดตามและรับชมค่ะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ